มาตรา สองสองหก วรรคแรก บุคคลผู้รับช่วงสิทธิของเจ้าหนี้ชอบที่จะใช้สิทธิทั้งหลายบรรดาที่เจ้าหนี้มีอยู่โดยมูลหนี้ รวมทั้งประกันแห่งหนี้ได้ในนามของตนเอง วรรคสอง ช่วงทรัพย์ได้แก่ การเอาทรัพย์สินอีกอันหนึ่งแทนที่ทรัพย์สินอีกอันหนึ่งในฐานะนิตินัยอย่างเดียวกันกับทรัพย์สินอันก่อน มาตรา สองสองเจ็ด เมื่อเจ้าหนี้ได้รับค่าสินไหมทดแทนเพื่อความเสียหายเต็มตามราคาทรัพย์หรือสิทธิซึ่งเป็นวัตถุแห่งหนี้นั้นแล้ว ท่านว่าลูกหนี้ย่อมเข้าสู่ฐานะเป็นผู้รับช่วงสิทธิของเจ้าหนี้อันเกี่ยวกับทรัพย์หรือสิทธินั้นๆด้วยอำนาจของกฎหมาย มาตรา สองสองแปด วรรคแรก ถ้าพฤติการณ์ซึ่งทำให้การชำระหนี้เป็นอันพ้นวิสัยเป็นผลให้ลูกหนี้ได้มาซึ่งของแทนก็ดี หรือได้สิทธิเรียกร้องค่าสินไหมทดแทนเพื่อทรัพย์อันจะพึงได้แก่ตนก็ดี ท่านว่าเจ้าหนี้จะเรียกให้ส่งมอบของแทนที่ได้รับไว้ หรือจะเข้าเรียกเอาค่าสินไหมทดแทนเสียเองก็ได้ วรรคสอง ถ้าเจ้าหนี้มีสิทธิที่จะเรียกค่าสินไหมทดแทนเพราะการไม่ชำระหนี้ และถ้าได้ใช้สิทธิดังได้ระบุไว้ในวรรคต้นไซร้ ค่าสินไหมทดแทนที่จะพึงใช้แก่เจ้าหนี้ได้นั้น จะลดจำนวนลงเสมอกับราคาแห่งของแทนที่ลูกหนี้ได้รับไว้ หรือเสมอกับค่าสินไหมทดแทนที่ลูกหนี้สามารถเรียกร้องได้นั้น มาตรา สองสองเก้า การรับช่วงสิทธิย่อมเกิดขึ้นด้วยอำนาจของกฎหมายและย่อมสำเร็จเป็นประโยชน์แก่บุคคลดังจะกล่าวต่อไปนี้ คือ อนุมาตราหนึ่ง บุคคลซึ่งเป็นเจ้าหนี้อยู่เอง และมาใช้หนี้ให้กับเจ้าหนี้อีกคนหนึ่ง ผู้มีสิทธิจะได้รับการใช้หนี้ก่อนตน เพราะเขามีบุริมสิทธิหรือมีสิทธิจำนำจำนอง อนุมาตราสอง บุคคลซึ่งได้ไปซึ่งอสังหาริมทรัพย์ใด และเอาราคาค่าซื้อมาใช้ให้แก่ผู้รับจำนองนั้นเสร็จไป อนุมาตราสาม บุคคลซึ่งมีความผูกพันร่วมกับผู้อื่น หรือเพื่อผู้อื่น อันจะต้องมีส่วนได้เสียในการใช้หนี้และเข้าใช้หนี้นั้น